สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้กลับมาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอบัวเชษนะครับ ติดชายแดนนะครับ ติดชายแดนเขมรนะครับ วันนี้แอดมินจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ กับปู่สายเขมรนะครับ เพราะว่าอยู่ชายแดนนะครับ ฉายาของปูนะครับก็คือปู่สายเขมรนะครับ รอติดตามน้ำกันนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปู่บนจะมีแนวทางให้เด็กตัวใดนะครับ เดี๋ยวเราติดตามไปน้ำกันนะครับ วันนี้นะครับทีมงานมาเยอะมากนะครับ รอติดตามไปด้วยกันนะครับ รถทีมงานนะครับมาหนึ่ง เกือบ ยี่สิบ คนนะครับวันนี้นะครับ เราติดตามน้ำกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ของปู่สายเขมรนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ปูเจ้ามองนี่
เขามาปล้นแล้วเด้อ
เขามาปล้นแล้วเจ๊
คนละเบอร์แล้วปูโทษผิด
เอาเตรียมจดเด้อครับเด้อ
ทั้งนี้ขาดนี่เดี๋ยว
หมายังคักเลย
สองห่อสองห่อสองก่อน
เขียนวันที่มาจะเขียนให้
บอกหาเศร้าซะก่อน
เขียนเขียนแล้วก็ของที่บอกให้
เดี๋ยว
เขียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยเขียนผู้นึง
เดี๋ยวนะครับเด้อ
เขียนก่อนจังให้
ขอถาม
ห้ามก้มด้วยครับเด้อ
ขอถามไปที่ไปที่มาก่อนนะครับ
อย่าก้มนะครับเอาตรง
ๆก้มได้จึงได้กับปูเบิง
นมัสการเด้อปูเด้อกราบนมัสการนะครับ
ไก่วะ
ครับ
สารไต่ผมมาจะเตือ
มาครับมาดูจังยังนี่
ครับ
มาเคยพอโยมเลยไปแต่มาไปวัดอะไร
วัดไทยครับ
นี่วัดมันผีเรือลม
โอ้
พอกันจะไปดูคนนี้ข้างนอก
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
มาหามาตกขนาดนี้ก็เนาะ
นมัสการ
เกินไหนเกินไหน
สาธุสาธุลำด้วย
นมัสการครับ
นมัสการครับปู่ครับผม
ปูก็ทักผมเนาะว่าไอ้พ่องๆมานะ
เมื่อแล้วมากกับเขาเต็มๆนะให้ชุดเดียวน้ำเนาะอู้จะได้
เนาะศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะปู่
เนาะ
มาเปลี่ยนทาง
นมัสการน้ำ
รับอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ว่างหรือยังไงล่ะ
อืม
เจ๊ตังบ่เคยเบานะปู
แม่นเดี๋ยวตังค์เนี่ยดังแล้วก็บ่ค่อยรับ
เพิ่นอยู่ครับมันนนนี่หยัง
ปูหยังค่ะ
ผู้เสือ
เสือ
ปู่เสือสายเขมรเอ้ามาบอกของแท้ละทีนี้
เขมร
ปูเสือสายเขมรของแท้ครับ
เสือสายเขมร
อืม
ปูว่าโทรหาเจตังพี่น้องอาจจะเป็นเพจปลอมก็ได้เนาะเจตังก็บ่มั่นใจในจุดนี้เพราะว่า
อ้าวมาหากัน
นั่นนะคะ
ดีแล้วล่ะเนาะปูเนาะ
สามสี่โต
ให้สี่ตัวเอง
งวดที่แล้ว
เลขสามตัวมีสี่หางถ้าฟัดหางสองหาง
ปู่ครับ
งวดที่แล้ว
ตั้งแต่ตกมาปีนี้ถึงจังหวัดแล้วครับ
สามหาง
เลขที่แล้ว หางหนึงมัน หางหนึงมันเขาว่าเขาเลขล่างเนาะ
ครับ
ศูนย์หกหางหนึงมันไปออกข้างหน้า
ห้า
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
ครับ
หางหนึงก็ไปถือเลขสามโตล่างอีกอันนี้เจ็ดมันสามหางเนาะมันเขาต้องสามหางแล้วเขาล่างหางหนึง
ครับ
เขารางวัลที่หนึ่งเขาตั้งหน้าหางหนึงว่าเขาเลขท้ายสามโตอีกหางหนึง
ครับ
เจ็ดหกสามหกอ้าวเขียนเอา
นายพิมพ์ก็ถึงมาทั้งปีเนาะถูกทั้งปี
ที่ก็
ถูกทั้งปี
ปู่เสือสายเขมร
หนึ่งกรกฎาคม
แต่มาไม่ค่อยขาดย่างเลยเราก็เว้นหวด
นะปูเนาะ
ปู่เสือได้เขียนให้
ขาดเพราะยังเขาซื้อบ่ได้
โอ้เราจะได้เอาประขาดทั้งปูถึงสูงวด
หวดแล้วมาให้เขาซื้อหายเขาก็ซื้อศูนย์สอง
เสือ
สองหาหายตัวกลับก็ซื้อหาย
ครับโอเค
ก็ยังมาได้ลอตเตอรี่อยู่ยัง
โอ้ไปหาหนองเสือ มาเจอปูเสืออีก
เนาะ
ได้ลอตเตอรี่จากใบค่ะปู
หลายหลายใบอยู่เอาใบเพิ่นละ
ปูใหายแนวทางจากชุดครับเนี่ย
สี่สูตรเลขสามตัวสี่สูตร
ครับ
สามตัวมีสี่ชุด
สองตัวละครับ
เอาสามตัวสี่ชุดก่อนเขียน
สองตัวก็เดี๋ยวสิบอกดอก เอาสามตัวเก้าศูนย์สี่
สามตัว
ขอเน้นๆนะครับปูเด้อ
เขียน
ตัวได้กรอบปู
สามตัว
เก้าศูนย์สี่
เก้า
เก้าศูนย์สี่
เก้า
สี่
เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้า
ศูนย์สี่
เก้าศูนย์ห้า
เก้า
พอแห้งเอาไปแล้วนะพอแห้งเอาไปแล้ววันที่สิบเจ็ด
ห้า
เก้าศูนย์สาม
เก้า
ก็เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สาม
นี่หางนี่แหละหางหางเอกมันนี่เจ็ดหกสี่นี่หาง
เจ็ด
พระเอกป่ะครับ
เบอร์หนึ่งเลยล่ะ
อ๋อ
เจ็ด
อันไหนครับ
สี่
ตัวเด่นตัวเด่นเด้อตัวเด่นเด้อ
เป็นเบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่ง
ซื้อไว้หลายแล้วก็ว่าเบอร์หนึ่ง
บอก
คือไว้ร้ายแล้ว
ครับ
เบอร์หนึ่งบอกครับตัวนี้
เบอร์หนึ่ง
เจ็ดหก
แล้วเหล็กสมาบ่มีบนไม่ล่างได้เหล็กล่างคนไปเลยบ่ได้หายล่างในบนนะ
บ่ได้บ่ได้แยกบนล่าง
บ่ได้แยกเลยสมาบ่แยก
วงกลมนะปูเนาะ
สามตัวนี่
เจ็ดหกสี่
ตัวใดสิตมากลับหายเด้อตัวเด่นตมากลับไว้ตัวเด่นผมบ่เด่นตมากลับสองตัวนี่อยู่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สาม
สองตัว
โอ้แสดงว่าเด่นศูนย์ตัวนี้
ศูนย์ไม่งั้นหรือครับ
บนศูนย์เหรียญบนศูนย์
บนศูนย์บ่ครับ
ศูนย์ศูนย์กับหาน
ศู ย์
ศูนย์กับ
ล่องหา
ห้า
อืม
วิ่งไปเลยศูนย์กับหา
สาม
ศูนย์ห้าเอาตัวเด่นมันก่อนตัวเด่นมันกลับไปรถเด้อ
ครับ
ตัวเด่นมันอ่ะหาศูนย์สามศูนย์นี่กลับไปเลย
ห้าศูนย์สามศูนย์
ศูนย์กับสามศูนย์
นี่ล่ะตัวเด่น
กลับเลย
ศูนย์วันนี้ไปใส่บ่ปู
บ่บ่
ศูนย์ยังบ่
กับบ่นี่
ทีมเลย
นี่ตมายันลักลักลอยยันสามมันมาอีกอยู่นี่
ศูนย์เฮ็ดจะได้กับบ่หนี
บ่นี้
โอ้
บ่นี้
คักแท้มัน
เบิ่งไปอย่างนี้มันออกมาเลี้ยงมาในในใบนี่แม่นหมดเก็บไว้เป็นปีพุ่นนี่ถุมหัวแล้วนี่ตั้งแต่ปีห้าหก
เลขปูนี่เป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็นสูตร
เลขสูตรเลขสูตรพวกให้เลขเลขฟันกับมีนี่เลขฟันสองคู่นี่
อ๋อ
เป็นไรอยู่นี่
ผันจังไหนปูเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวให้บอกตัวนี้แล้วก่อน
อ๋อประทานแล้วเนาะใจเย็น
เอาตัว
ตามเจอแล้วนะครับ
ตัวเด่นรัก
เสือสาย
รักอันนี้
ตามเจอแล้ว
ๆบ่พ่อเลยครับ
ตัวร่องมันมีศูนย์สี่
เขียนแล้ว
ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดตัวร่องนี่พอเล่นได้
ศูนย์สี่รองนะครับเนาะ
ตัวน้อยเหรอ
สี่เขียนแล้ว
เอาตัวนี้หน่อยเอา
นี่ตัวร่องมันน่ะ
ศูนย์
ห้า
รอง
ร่องอีหยังก่อน
ห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสามหางนี่ล่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าตัวรองห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ตามจนเจอนะครับ ปู่เสือสายเขมร
แต่ตัวนี้นะผู้เอกเลยนี่เบอร์หนึ่งเลยนี่สี่
หาจนเจอ
มาอยู่แถวชายแดนนี่เองเนาะ
สี่หกหกสี่ในเบอร์หนึ่งเลยนี่
ชายแดนไทยกัมพูชา ปู่เสือสายเขมรปู่บ่ยานลูกระเบิดบ่ครับ
ไว้อยู่ใส่มันก็ตายแล้ว
ตัวเด่นสี่หกหก
ตัวเด่นมันเลย
เขียนเขียนล่างเลยครับล่าง
วาดถึงพิฆาตเขียนข้า
สองตัวเนาะปู
ถ้าหลักหกถ้าจะเล่นหลักหก
ครับ
ตัวรองมันคือหกหนึ่งหกสองหลักหกเลย
ตัวเด่นหก
ตัวนี้
สี่หก
หลักศูนย์กับหลักห้าตัวรองมันนี่ตัวนี้ ตัวเด่นมันจะมีอยู่สองคู่นะเอาใจบอก
ครับเข้าใจครับ
แต่หลักหกตัวเด่นมันมีตัวเดียวนี่
หกสี่หกสี่สี่หก
ตัวนี้มีสิทธิ์ลงรางร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวสี่หก
หกสี่สี่หกตัว
ซุ่มซุ่ม
ร่อง
ซุ่มติดหกนี่บัดสิบัดสิเล่นล่างอะวิ่งล่างไปเลย แต่ตะมาเล่นตะมามันบ่ได้ให้บนล่างนะ
ครับ เอาหกสี่สี่หกไว้แน่ๆน้อยต้นน้อยๆต้นน้อย
หกสี่สี่หกครับ ตัวเด่นเนาะครับเนาะ
ใต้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 เจ็ดใต้ใต้เจ็ดนั่นแหละ
ครับหกสี่สี่หก
ครับ
เลขฟันเด้อบัดนี้ฟันว่าเขาเอาเอ็มร้อยบ่ถวายเขาก็เปิดให้พร้อม
อืม
เอ็มร้อย
เอ็มร้อยห้าสิบ
เออเรามันเห็นนกอยู่ในนกมันเข่าหู้นะสามตัวก็เลย
อืม
หกสามศูนย์
ครับ
ฟันสันสันๆว่าสันสันๆเท่านี้พน้องว่าหลายเลขฟันตัวนี้เขียนไว้เลย
มันว่าเขาเอาเอ็มร้อยห้าสิบมาถวาย
เออ
หนึ่งห้าศูนย์บ่ครับ
เลือกฝันเขาเทิงๆเลยบ่พ่อบ่
ห้าศูนย์กับ
พ่อครับ
สุดเลย
หกสามศูนย์
ฝัน
ต้องปูนั่นแหละเด็กฝัน
ฝัน
ของหางนี่แหละ
ครับ
ผู้ใดสิตัดเอาก็ตัดแล้วแต่โยม
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบตมาก็หาหนึ่ง
ห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์มาปู
ครับ
วันนี้เปิดฟ้าเอ็มนั่นเลขข้างในฟ้าเอ็มบ่ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
กลับเนี่ยครับ
ตีเอาในขวดเลย
หกสองศูนย์ไปหกสามศูนย์
ตีร้อยห้าสิบเลย
หกสามศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์กับหกสามศูนย์
หกสามศูนย์
หกสามศูนย์ก็ระวัง
อันนี้เป็นเลข
เก้าด้วยเด้อ
เป็นเลขฝันของปู่
ซื้อไว้หลายหลายหลายวัดแต่ว่าบ่ซื้อนั่นเฮ็ดเองซื้อเองได้นี่
เออปึ๊กหนึ่งเลยบาทเท่านี้
นักตัวใดเหรอหกสี่สี่หก
นักตัวใดครับ
ตัวใดก็เบิ่งเอา
หกสี่สี่หก
หกสี่สี่หกหกสองสองหก
นี่หกสี่สี่หก
บ่เคยซื้อน้อย
หกสี่สี่หกหกสองสองหกแค่นี้แหละ
มีแต่สามสิบล้านเท่านั้นน่ะ มีแต่สามสิบล้านเท่านั้นเลย
ได้ชุดหาใบเลย
บางหันก็ได้หาใบ
โอ้มีแต่ชุดหาใบอีหลีตัวนี้
มีแต่สี่หกหกสี่นะครับ
สี่หกหก
สี่หกหกสี่สี่หกหกสี่ทั้งเบิดเลย
โอ้
เอาชุดนี้
ตัวนี้มากัดคู่เดียว
เอาชุดเน้นเลย
เน้นที่สุด
ชุดลงทุนเลยนี่
หกสี่เลย
ตัวนี้เขาแถมเลยเขาแถม
เขาแถมซื้อหลายโพดเขาแถม
เอา วงกลมหกสี่สี่หก
เขาแถมหกสอง
สามตัวเจ็ดหกสี่เนาะ
ครับยังว่าโตยังว่าตัวเอกมันเลยนี่
หกสี่
ตัวสี่สี่หก
พระเอกนางเอกเนาะ
เอกนางเอก
ตัวที่หนึ่ง
นี่นี่ตัวเอกมัน
ไอ้
นี่ตัวเอกมันเจ็ดหกสี่
ตัวร่องมันเจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หกเจ็ดหกสี่
นี่นะว่าเฮ็ดแท้ซื้อแท้
ลงพิมพ์พิมพ์แล้วยังลงพิมพ์
เนี่ยเหรอครับ
โซ่ให้ปูละโซ่ให้แน่
ไปเขียนตัวกลับ
ให้ปูโชว์ได้บอกครับ
ก็เขียนตัวกลับก็ได้หรอ
เอากระดาษ
กลับไปพ่อมันก็เต็มหน้ากระดาษแล้ว
ถือบ่ครับ
บอปูไอ้เพิ่นให้เน้นที่แรกเพิ่นปูบอกว่าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สามใช่ไหมวันนี้เป็นตัวเน้นมันจะเป็น
ปูปูบ่ต้องยกขึ้นสูงปูว่างว่างหมองเออจะสั่นล่ะ
น้องไม่ต้องยังไม่เห็นฟูถือ
ตัวเน้นคือตัวกลับเด้อ
ว่าให้ปูถืออีกแล้ว
เออ
อืม
ต้องให้ปูถือ
เอานี่ก็ได้ครับ
ไล่ไปพ่อให้ห้ากับแม่รัดเบิ่งนะ
ปูครับ
เห็นอยู่แล้วค่ะปู
ใช้มาถือไป
ใช้มาถือดีกว่า
ใช่ถือดีกว่า
อ่าถือตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละ
เอานะครับมาสรุปตัวเลข
กล้องทุกตัวจะ
เอ่อสรุปตัวเลขของ
ตัวนี้ก็ได้ไว้
โฟกัสนี่
นะครับอ่ะ
ตัวนี้มีขายด้วยเขาพ้องอยู่ใบ
นะครับ
ยับไปยืน
นี่นี่เอาเอาแบ็คเก่าเอานี่เป็น
อ่ะดูทีละกล่องเลยครับเลยมานำกันหลายนะครับ
เอาแคปหน้าจอนะครับ เตรียม
นี่บอกอ๋อเอาให้คนถือเอาขยับมาอีกแน่จังน้อยสนะ
เดี๋ยวคอยเบิ่งเด้อ
นิ่งๆอย่าอย่าติงอย่าติง
คนถือเบื้องหน้าก็ได้
หนาเนี่ยกล้องเขายังหนานั่น
เจ้ามือเขาถามหามันอันตรายได้นี่
ถือให้ซื้อ
ต้มยาไว้
สังเกตเบื้องนี่
ก็เป็นบรรยากาศสรุปตัวเลขของปูปูเสือสายเขมรนะครับ เป็นกำลังสรุปตัวเลขนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกที่หนึ่งด้วยครับเรื่องตัวเลขปูสายเขมรนะครับ
มันหลายกล่องพี่น้องนี่นี่เบิ่งเอาจะว่าไทยบ่เป็นเด้อ มันหลายกล่องมันหลายตัวหลายคนทีมงานมากันครบไป
ครับ
วันนี้ทีมงานอีสานใต้มาครบเลยนะครับเหลือที่ไหนกัน
นะครับตามเจอแล้ว เขียนให้แล้วนะครับ มีคน
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ วันนี้นะครับ ตัวเลขของปู่สายเขมรหรือว่าปู่เสือนะครับ
ชมคลิปนี้ให้จบนะครับรับรองว่าได้ตัวเด็ดแน่นอนครับ
เดี๋ยวแต่ตัวเลขแนวทางของปู่เสือให้นะครับ มีทั้งความฝันมีทั้งสูตรหัวคำนวณนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเห็นตัวเลขชัดเจนของปู่เสือสายเขมรของปู่เสือสายเขมรนะครับ หรือว่าปู่สายเขมรนะครับ ปู่จะมีเลขความฝันพร้อมด้วยครับเด้อสังเกตดีๆด้วยครับเด้อสำหรับตัวหนังสือสีแดงนะครับ จะเป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณนะครับ เลขความฝันจะมีอยู่ สอง ชุดนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ และ หกสามศูนย์ นะครับ ของปู่สายเขมรหรือว่าปู่เสือสายเขมรนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อสำหรับชุดเน้น สาม ตัวนะครับ ปู่บอกมั่นใจนะครับ เจ็ดหกสี่ สอง ตัว หกสี่สี่หก นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานนะครับ สวัสดีครับ